ห่างกันสักพักนิดนึงฮะ ครับผม ช่วยกันกางแขนนิดนึงนะครับ ก็ในเรื่องวันนี้เป็นวันในการขับไล่ สิ่งมีชีวิตเล็กๆอย่างเชื้อโรคอย่าง สำหรับใครที่ไม่อยากรับใบปลิวนะครับก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้นะฮะ ก็เชิญชวนคนให้เออผมมีข้อมูลอีกอย่างมานะฮะตั้งแต่วันที่ยี่สิบสามพอดีที่เป็นที่ปราศัยนะฮะ ก็คือ ความจริงแล้วงบขอบคุณมากครับพี่น้องขอบคุณมากครับขออภัยแล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับผม
พระมาแล้วร้อนๆนะฮะ ชนชาวไทย หลายคนนะครับที่เราไม่สามารถจะอดทนอดกลั้น กับความไร้ความหวังความไร้อนาคตความไร้บรรทัดฐาน ทุกอย่างที่มันมามันอยู่ในยุคที่เราเหลืออดเหลือทนแล้ว นะครับ เราไม่ยอมแล้วที่จะให้ประเทศไทย นะครับของเรา
มาเข้าร่วมกับน้องๆนี่เป็นยังไงถึงมาได้วันนี้ครับ
ก็ผม จะกลับมาจังหวัดแพร่อยู่แล้วนะฮะก็ทราบว่าน้องๆเนี่ยมีการนัดชุมนุมกันที่ Chiang Mai ก็เป็นห่วงเพราะตอนนี้เนี่ยที่ Chiang Mai กับที่เชียงรายเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องโควิดเกิดขึ้นนะก็เลยอยากมาช่วยเขาตรงนี้นะก็จะมา ช่วยให้คำแนะนำมาช่วยควบคุมว่าทำยังไงถ้าจะมีการชุมนุมเนี่ยต้องเว้นระยะต้องใส่หน้ากากต้องใช้แอลกอฮอล์เพื่อป้องกันเรื่องโควิดก็อยากมาให้ความรู้อยากมาช่วยเหลือเขา
ครับ
ไอ้เรื่องนี้เป็นหลัก
ครับ เอ่อ